สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Necromunda ประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรื่องราวในวันนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่งภายในดาว Necromunda ซึ่งทำหน้าที่เป็นทางเข้าและออกให้กับ Hive City หนึ่งในสถานที่เหล่านั้นมีชื่อว่า Port Mad Dog ในทุกๆวันของดาว Necromunda อาวุธและอุปกรณ์อื่นๆหลายพันล้านตันจะถูกขนส่งเข้าไปใน Hive Primus และถูกส่งออกไปยังนอกดาวผ่านทาง Eye of Silence ก่อนที่สิ่งของเหล่านั้นจะถูกขนส่งมายัง Hive Primus นั้นก็จะมีวิธีขนส่งหลายแบบ สินค้าที่ดีที่สุดนั้นจะถูกขนส่งผ่านเครื่องบินบรรทุกหนักที่บินเหนือชั้นเมฆพิษของดาว Necromunda ส่วนสินค้าผลิตจำนวนมากที่มีมูลค่าสูงจะถูกขนส่งผ่านท่อขนส่งหรือผ่านรถไฟแม่เหล็กไฟฟ้าใต้ดิน ส่วนสินค้าที่เหลือจะถูกบรรทุกโดยรถขบวนคาราวานข้ามพื้นที่รกร้างของดาว Necromunda มายัง Hive Primus แต่ก่อนจะเข้าไปนั้นจะต้องผ่านพื้นที่ที่เรียกว่า Ash Gate ซึ่งเป็นประตูขนาดใหญ่ของเมืองที่เชื่อมต่อระหว่าง Hive City และพื้นที่รกร้างภายนอก Port Mad Dog คือหนึ่งในประตูเหล่านั้น Port Mad Dog นั้นเป็นประตูที่ใหญ่ที่สุด ตั้งอยู่ติดกับ Hive Primus ทำหน้าที่เชื่อมต่อ Hive Primus กับพื้นที่รกร้าง เป็นทางผ่านของรถขบวนคาราวานขนสินค้าที่จะเข้ามาภายใน Hive City นี้ และด้วยความสำคัญระดับนี้ Port Mad Dog นั้นก็จึงถูกปกครองด้วยกำปั้นเหล็ก โดย Coin Lord of the Mercator Guild ซึ่งเป็น guilder ที่ได้รับอำนาจพิเศษจาก Imperial House เพื่อให้แน่ใจว่าการไหลเวียนของสินค้าจะไม่หยุดนิ่ง ผู้ปกครองอย่างเฮอร์กาชิปเปิลฟิงเกอร์ ซึ่งเป็น Lord Messer ของตระกูล Mercator Guild ให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบนี้อย่างมาก และเขามักจะจ้างมือปืนรับจ้างเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยอยู่เสมอ ซึ่งไอ้ความสงบของเฮอร์กาเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับการทำให้กิลด์คอยสามารถสร้างเงินหรือกำไรได้มากขึ้น ในขณะที่คู่แข่งของเขานั้นล้มเหลว คือภายในพื้นที่ Port Mad Dog เนี่ยมันมีความขัดแย้งระหว่าง Guild of Coin และ Slave Guild อยู่ ซึ่งทำให้เกิดความรุนแรงหลายครั้งตามท้องถนน ซึ่งความขัดแย้งส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องสายพานลำเลียงแร่ขนาดใหญ่ ซึ่งครั้งหนึ่งน่ะมันเคยเป็นลิฟต์ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อขนส่งรถไฟบกขึ้นมาจากถนนเถ้าถ่าน แต่เมื่อเวลาผ่านไปสายพานลำเลียงเหล่านี้ก็ถูกปกคลุมไปด้วยสิ่งปลูกสร้างชั่วคราว จนกลายเป็นสลัมเคลื่อนที่ ในขณะที่สายพานกำลังเดินทางอย่างเชื่องช้าจากพื้นดินไปยังท่าเรือ ผู้อยู่อาศัยและผู้โดยสารจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ซึ่งเป็นโอกาสที่แก๊งหลายแห่งนั้นจะเข้าโจมตี หากแก๊งเหล่านั้นถูกจับได้ขณะที่กำลังปล้นอยู่ เมื่อสายพานนั้นได้ลงระดับไปถึงท่าเรือ พวกเขานั้นจะต้องเจอกับปืนกลอัตโนมัติ และเครื่องพ่นไฟ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเฮอร์ก้านั้นมีนโยบายไม่ยอมรับการก่อกวนการค้าของกิลเดอร์โดยเด็ดขาด สรุปง่ายๆก็คือหากเราไปยุ่งหรือก่อกวนการค้าระหว่างกิลเดอร์ มันก็จะนับเป็นการเอาตัวเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่ควรจะยุ่งนั่นเอง และด้วยทำเลที่ตั้งของ Port Mad Dog นี้ ซึ่งเชื่อมโยงกับไฮไพรมัส ทำให้เป็นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของเหล่าสวะทุกชนิด สำหรับอาชญากรและพวกนอกกฎหมาย ที่แห่งนี้นั้นเป็นทางเชื่อมต่อกับองค์กรที่ได้รับการอนุมัติจากไฮ เช่นกิลด์หรือ clan house ทำให้พวกเขานั้นสามารถเคลื่อนย้ายสินค้าผิดกฎหมายได้ และ Port Mad Dog นั้นยังช่วยให้การระบุตัวตนของแก๊งทำได้ยาก แน่นอนว่าภายในพื้นที่ Port Mad Dog นี้จะมีพื้นที่ที่เป็นตลาดอยู่ ซึ่งก็จะมีผู้คนพลัดถิ่นคนเร่ร่อน และพวกกลายพันธุ์เข้ามา เพื่อขายของที่พบได้ในพื้นที่รกร้าง และซื้อสินค้าที่หาได้ในเฉพาะ Hive City เท่านั้น เช่น อาวุธที่เชื่อถือได้ และอาหารแปรรูป อย่างไรก็ตาม เฮก้านั้นรังเกียจผู้คนไร้บ้านเหล่านี้ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วจึงจะถูกจำกัดให้อยู่ภายในสลัมใต้สายสะพานลำเลียง ซึ่งเรียกว่า Ash Heap ในส่วนของผู้อยู่อาศัยที่น่าสนใจที่สุดของ Port Mad Dog นั้น สามารถพบได้ที่ Hall of Bullet ซึ่งที่นั่นเป็นโบสถ์เก่าของจักรวรรดิที่ปูพื้นด้วยปลอกกระสุนเปล่า แต่ที่ตลกก็คือโบสถ์แห่งนี้นั้น เป็นพื้นที่ที่เหล่านักล่าเงินรางวัลและพวก Hive Scum เข้ามาขายบริการของตนให้กับแก๊ง โดยก็จะมีพวกหัวหน้าแก๊งและตระกูลกิลด์ต่างๆ เข้ามาซื้อขายมือปืนรับจ้างเหล่านี้นั่นเอง เอาล่ะสำหรับวันนี้เวลาของผมก็ได้หมดลงแล้ว ก่อนจากลากันผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเรา ร้าน Legendary War Game ตัวแทนจัดจำหน่าย Warhammer และ Miniature War Game แห่งประเทศไทย แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการข่าวค่ำ Necromunda ภายในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ